ต้นมากนะครับที่ได้ฟังนะครับเพื่อนๆนะครับที่มาแบ่งปันนะครับนั่งฟังแล้วก็ฮอตมากนะครับวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันนะครับ สามเขาเรียกว่า3เรื่องนะครับสำคัญนะครับที่ทุกคนนะครับหรือผมเนี่ยนะครับใช้ในการปั้นผลลัพธ์นะครับที่ SCM แล้วก็อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของผมหลังจากนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดู3ข้อก่อนนะครับ3ข้อสำคัญซึ่งนะครับเพื่อนๆที่มาแบ่งปันเมื่อกี้นะครับผมก็สรุปได้นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับก็ ความสำเร็จนะครับที่นี่เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่มีบุคคลสองท่านนี้ที่ก่อตั้ง Successmore แล้วก็ก่อตั้งนะครับทุกอย่างที่ทำให้เราพร้อมที่จะประสบความสำเร็จขอเสียงปรบมือให้กับ CEO แล้วก็นะครับคุณหมอสิทธิวิทย์ด้วยครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับ อ่ะข้อแรกนะครับเหมือนทุกคนพูดเลยนะครับก็คือเขาเรียกว่าเมื่อเรามั่นใจว่าเราเจอบริษัทที่ใช่นะครับผมเองก็จะเหมือนคุณเทนนะครับที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาแต่ก่อนเนี่ยเราเขาเรียกว่าเราเลือกไม่ได้เราไม่รู้ว่าธุรกิจเครือข่าย ที่ไหนมันดีอย่างไร แต่รู้ว่าธุรกิจเครือข่ายมาดีแต่ต้องเจอบริษัทที่ใช่ด้วย นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับพอ ผู้แนะนำผมนะครับผู้แนะนำก็คือตอนนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับแรกสมพลดองคุณด้ามนะครับนั่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือเขาเรียกว่าผู้ที่เปิดโอกาสนะครับให้ผมเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับที่นี่ พอแนะนำมาปุ๊บนะครับผมมาดูทุกอย่างโอ้โห นี่คือบริษัทที่ใช่เหมือนเพื่อนๆหลายคนบอก ผมเนี่ยต้องใช่แล้วเพราะเราเจอบริษัทที่ใช่ผมก็ต้องใช่คำว่าใช่คือเราต้องเรียนรู้เราต้องทำให้ประสบความสำเร็จนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อผมเจอบริษัทที่ใช่ผมจะไม่ถอยหลังกลับมา เพราะ อาจจะชีวิตเราชีวิตหนึ่งเนี่ยอาจจะเจอโอกาสบริษัทดีๆแบบนี้แค่ครั้งเดียวในชีวิต เห็นด้วยใช่ไหมฮะ
เห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยไหมครับ ฉะนั้นนะครับผมสตาร์ทเมื่อ8ปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมไม่มีความคิดที่จะเลิกทำ SCM เพราะผมมั่นใจว่าคือ บริษัทเนี้ยหรืออาชีพธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเรามาถูกทางแล้วนะครับผมเองจบปริญญาตรีมาเนี่ยไม่เคยทำงานประจำเลยแล้วก็ที่ผมไม่ทำงานประจำเนี่ยเพราะว่าต้นทุนชีวิตผมต่ำมากนะครับพ่อแม่ผมเนี่ยเป็นชาวไร่ชาวนาขายนาขายควายส่งผมเรียน ขายนาขายควายส่งผมเรียนนะครับเพราะว่า ผมไปอีกสาขาหนึ่งพอเขาฟังผมพูดเนี่ยเขา พอเขาเห็นผมแบบเดินเข้ามาเนี่ยเขาบอก downline เขา นั่นคุณภคพล เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยแม่เขาขายนาแล้วก็ส่งควายเรียน คือขายนาส่งควายเรียนนะครับ พูดเขาเรียกว่าจำผิดไปนิดนึงนะครับทีนี้ผมมาดูแล้วว่าถ้าผมทำงานประจำเนี่ยผมก็ไม่มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้เพราะวุฒิปริญญาตรีเนี่ยนะครับสมัยนั้นก็เริ่มสตาร์ท 7-8 พันเอง นะครับ 7-8 พันเองเมื่อกี้น้องอภิวิทย์พูดว่า Successmore เนี่ยนะครับผู้นำเราหลายท่านเลยเนี่ยใช้เวลาอาจจะแค่1 ปีนะครับอาจจะเหมือนถ้าผมสตาร์ทงานประจำเนี่ยผมอาจจะทำถึง100 ปีก็ได้นะครับผมมาคิดดูเล่นๆนะครับเมื่อกี้พอฟังน้องอภิวิทย์พูดนะครับ ผมตอนนี้เนี่ยนะครับสมมติว่าผมทำงานประจำเงินเดือนกลางๆตอนนี้ก็ประมาณกี่หมื่นครับ ประมาณ 30,000 แล้วกัน 30,000 ถ้าปีหนึ่งผมได้เท่าไหร่ครับ
30,000นี่ไม่กลางนะ
12 3 36 360,000ถ้า10
30,000 สูง
ปีผมได้เท่าไหร่ครับ10 ปีเท่าไหร่ครับช่วยคิดหน่อย
3 ล้าน 6
3 ล้าน 6ถ้า100 ปีเท่าไหร่ครับ36 ล้านผมต้องทำกี่ปีครับ100 ปี
100 ปี
แต่ก่อนเพื่อนผมเนี่ยพอเห็นผมทำธุรกิจเครือข่ายก็บอกว่ามึงไม่มีอาชีพอื่นจะทำแล้วเหรอมึงไม่ทำอาชีพอะไรกิ๊กก๊อกกระจอก
อืม
นะครับผมทำ SM
ใช่ใช่ใช่
8 ปีตอนนี้นะครับ เท่าผลลัพธ์100 ปีถ้าผมทำงานเดือนละ 30,000 ตอน
ว้าว
นี้ผมก็จะบอกเพื่อนว่า
กระจอกไม่คงที่
กูทำธุรกิจกิ๊กก๊อกกระจอกเพราะกูเป็นคนขี้เกียจกูไม่อยากทำ100
เงินมันขึ้นเร็ว
ปีกูทำ 8 ปีพอ
เออ เออ กูทำ8 ปีพอ
ฉะนั้นให้ความมั่นใจนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาในธุรกิจ SCM ใหม่ๆนะครับว่า ระหว่างที่เราทำธุรกิจมันจะเจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับหลายคนผมเสียดายมากเขาเดินลงจากบันได มันมี2เรื่องที่เราไม่ถึงเป้าหมายก็คือเรื่องแรกคือเราไม่ตัดสินใจก้าวขึ้นบันได ในวันนี้นะครับหลายคนอาจจะลังเลนะครับผมจริงๆก็ใช้งาน The Success เนี่ยนะครับในการตัดสินใจที่จะลุย ในการตัดสินใจที่จะก้าวแรก ฉะนั้นถ้าเราจะถึงเป้าหมายคือ1ตัดสินใจ ก้าวแรก2ถ้าเราไม่ถึงเป้าหมายก็คือเป็นไงฮะ ระหว่างทางเราลงก่อน เราเดินกลับก่อน มีเพื่อนๆของพวกเรา ที่มาทำแล้วแล้วเลิกไปมีไหมครับ
มี
มีไหมครับ
มี
มีไหม
มี
น่าเสียดายมากผมเองก็เสียดายหลายคนมากที่แบบโหเขาเจอบริษัทดีๆคือบันไดพาดถูกตึกที่แบบโอเคแล้วแต่ เขาลงก่อนนะครับเพื่อนๆที่อยู่ในห้องนี้ใครคิดว่าเราจะเดินต่อโดยไม่ถอยหลังขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อย โอเค นะครับเราจะไปด้วยกันเราจะไปด้วยกัน ครับโอเคนะครับ ข้อแรกคือเขาเรียกว่า มั่นใจในธุรกิจหรือพลาดคือ เราถูกอาชีพแล้วเราไปต่อไม่ต้องถอยสองนะครับ เราเจอปัญหาเจออุปสรรคในธุรกิจนี้เราเจออยู่แล้ว ช่วงสุดท้ายนะครับ นี่คือ ผมวันนี้ก็คือใจจดใจจ่อ เรื่องนี้นะครับ จงพิชิตฉลามในตัวคุณเนี่ยเป็นอะไรที่แบบถ้าเราฟังแล้วตกผลึกนะครับ มันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ ช่วงท้ายนะครับ เราจะรอฟัง CEO นกด้วยกันนะครับ เพราะเรื่องนี้สำคัญมากเพราะอะไรครับ วันนี้เนี่ยไปฮะ เราว่ายน้ำไปก็เปรียบเทียบกับ เราต้องเจอฉลาม หรือเจอปัญหาเจอ อุปสรรค แต่ถ้าเราเจอปัญหาเนี่ยปัญหามันทำให้เราตายไหมครับ
ไม่
มันทำให้เราโตถูกต้องครับขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ ปัญหามันทำให้เราโตใช่ไหมฮะ ฉลามเนี่ย มันกัดเราถึงตายไหมปัญหาเนี่ย ฉลามมันแค่งับคุณใช่ไหม พี่น้อง TikTok ฉลามมันก็แค่
งับเล่นๆเหรอ
งับคุณ มันไม่ทำให้เราถึงตายฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเรากล้าที่จะฝ่าฟันปัญหา ฝ่าฟันอุปสรรค ว่ายไปกับฉลามเนี่ยว่ายไปกับปัญหา ผมเองก็ว่ายไปกับปัญหา ผมรู้ว่าธุรกิจนี้ ทำกับคนเยอะต้องเจอปัญหาเยอะไหมครับ
เยอะ
เยอะ ฉะนั้นปัญหาอะไรมาก็แล้วแต่ มึงมาก็มา แต่กูจะไปต่อ กูจะไปต่อ กูจะไปต่อ
ต่อ
โอเคนะครับ รอฟังเวอร์ชั่นเต็มนะครับสุดท้ายนะครับอ่ะโอเคผมก็ใช้นะครับ ข้อที่ 3 ก็คือผมก็ใช้ระบบ SLA 3 4 5 6 เหมือนเพื่อนๆที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ ก็ใช้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เขาเรียกว่าผู้นำ5ระดับนะครับ CEO บอกว่าให้เราโฟกัสไปที่ผู้นำระดับที่ 3 ก็คือสร้างผลงาน หลังจากที่เราสร้างผลงานเป็นตำแหน่ง Bronze Silver Gold หลังจากนั้นเราก็พยายามพัฒนาตัวเองที่จะ เป็นระดับ 4 ก็คือการสร้างคนหรือสอนต่อนะครับ ผมก็ใช้หลักที่ในระบบ SLA สอน นะครับ ในการสอนต่อคนทำให้เขาดูสอนเขาทำดูเขาทำสอนเขาสอนดูเขาสอนนะครับ ก็ทำให้องค์กรเติบโตขยายนะครับ เพราะบอกว่าการที่เราจะสร้างทีมเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือตัวเราเนี่ย ต้องสามารถที่จะ สอนต่อได้ แล้วสอนทีมงานเราให้สอนต่อได้ เพราะถ้าเราสร้างผู้นำที่เขาสร้างผู้ตามเนี่ยถือว่าเราเก่งนะฮะแต่ถ้าเราสร้างผู้นำที่สามารถสร้างผู้นำได้ ความมหัศจรรย์มันก็จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา คือทีมงานเราจะขยายไปโอ้โหตอนนี้เป็นไงฮะโอ้โห7ประเทศจะเปิดฟิลิปปินส์จะเปิดอินโดนีเซียอีก ถ้าเราสร้างนะครับแบบนี้ได้เนี่ยโอ้โหองค์กรเราก็จะยิ่งขยาย สรุปก็คือ 3 ข้อสำคัญที่ทุกคนใช้ปั้นผลลัพธ์ก็คือนะครับ 1. เจออาชีพที่ถูกแล้ว บริษัทที่ถูกแล้วเป็นไงฮะเดินต่อเดินต่อให้ถึงเป้าหมาย 2 คืออะไรครับ เจอปัญหาอยู่แล้ว เราเจอปัญหาอยู่แล้ว แต่เราไปต่อเจอปัญหาแล้วไงไปต่อเจอปัญหาแล้วไงไปต่อ3ทำตามระบบ SLA ร่วมกับทีมของเราโอเคไหม
โอเค
โอเค แล้วก็อีกเรื่องสำคัญนะครับที่ วันนี้หัวข้อนำการเปลี่ยนแปลง การที่ผมจะนำคนอื่นได้ ผมต้องนำตัวเองก่อน แล้ววันนี้นะครับสิ่งที่ผมตัดสินใจที่จะนำตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ ผมมีข้อผิดพลาดเยอะมาก นะครับ ผมได้ฟัง CEO แล้วก็คุณหมอนะครับในการครบรอบเข้าปีที่ 10 แล้วบอกว่าตอนนี้ SM เนี่ยผ่านปัญหาผ่านอุปสรรค ถ้าเข้าสู่ปีที่ 10 ได้ แล้ววิกฤตโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วผ่านมาได้ ตอนนี้เขาเรียกว่าเรากำลังเข้าสู่เว็บ 2 หรือคลื่นลูกที่ 2 นะครับระยะเวลา 9 ปีเข้าปีที่ 10 เรากำลังสตาร์ทตรงนี้ เรากำลังสตาร์ทตรงนี้ เรามีโอกาสโตอีกไหมครับ
มี
โตเยอะไหม
เยอะ
พอผมเห็นแบบนี้นะครับโอ้โห ผมเนี่ยนะครับมีข้อเสียก็คือ ผมพิชิตตำแหน่ง diamond เนี่ยภายในปีแรกนะครับแล้วก็ผมเนี่ยตั้งเป้ากับตัวเองแบบเขาเรียกว่า มาทำ SM เนี่ยขอแค่เดือนละ 300,000 ถึง 500,000 พอละ ผมตั้งเป้าแค่นี้นะแล้วมันก็ถึงใน1 ปีที่ก็บอกว่า ข้อผิดพลาดของการตั้งเป้าหมายก็คือไม่ใช่ว่าตั้งเป้าหมายใหญ่เกินไปแล้วไปไม่ถึงแต่ตั้งเป้าหมายเล็กไปแล้วไปถึงต่างหาก
เออ
ใครที่ตอนนี้นะครับผม ย่ำตำแหน่ง diamond หรือ qualify diamond เนี่ยมา7 ปีนานไหมครับ
นาน
นานไหม
นาน
นานไม่เติบโตเลยหมายถึงตำแหน่งไม่เติบโตเลย นะครับใครที่ย่ำ bronze silver gold platinum นะครับหลายๆเดือนหลายๆปีนะครับ ขอมือหน่อยหรือขอเสียงก็ได้ขอเสียงมีพวกไหมมีพวกไหมมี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 ไหมโอเค แสดงว่าเราเป็นพวกเดียวกันนะครับแต่หลังจากนี้นะครับผมได้นะครับเข้า coaching กับ CEO นะครับ ใน Diamond and Up เราก็ได้เรียน Coaching and Up นะครับ CEO บอกว่าสิ่งที่เราตัดสินใจเมื่ออดีตแล้วเรามีผลลัพธ์ ตอนนี้ผมมีผลลัพธ์ ระดับหนึ่งละแต่หลังจากนี้ที่เราตัดสินใจใหม่ เราจะมีผลลัพธ์ใหม่ใน อนาคต
อืม
หลังจากนี้ถ้าเราตัดสินใจตอนนี้ตัดสินใจใหม่เราจะมีผลลัพธ์ในอนาคต ผมตัดสินใจทันทีวันนั้นแล้วผมก็บอก CEO ว่า CEO ผม มีเรื่องสารภาพแต่ก่อนผมไม่มีเป้าหมายเลยแต่ตอนนี้ ที่ CEO Coaching ผมจะตั้งเป้าหมายหลังจากนี้เป็นอีก4 เท่าภายใน2 ปี
โอ้
เพราะ เว็บที่2หรือคลื่นลูกที่2แล้วผมไม่ใช่แค่ตั้งแบบเขาเรียกว่า ตั้งแบบมั่วๆนะฮะผมทำชาร์ตนี้มาเลย ผลลัพธ์ของผม4เท่านะครับจริงๆในการตั้งเป้าหมายมันก็มีตัวเลขอะไรทุกอย่างเวลานะโอเคแต่นี้ผมไม่ขอพูดถึงนะครับแล้วผมก็ทำถ้าผมจะทำผลลัพธ์ใหม่ผมก็ต้องหา why ใหม่ ให้มันมากพอ พอเราหา why ใหม่ที่มากพอเนี่ยมันทำให้เราแบบโหร้อนรุ่มอ่ะคือแบบไม่อยากเขาเรียกว่าอยู่ไม่ติดอ่ะ ผมก็เขียน why ใหม่ หา why ใหม่เลยเพื่ออะไรครับเพราะเราจะมีผลลัพธ์ใหม่ต้องหา why ใหม่ที่เพิ่มขึ้นแล้ว ผมก็เชื่อว่าผม ทำได้การเชื่อว่าผมทำได้เนี่ยก็ ผมก็ไม่ใช่แค่เชื่อว่าเอ้ยผมอยากได้ผลลัพธ์ถ้าอยากได้ไหมฮะมันอ่อนไป มันไม่อาจจะไม่ได้ต้องได้มันก็แบบทั่วไปอ่ะมันอาจจะไม่ได้แต่ผมใช้ข้อที่3ก็คือ ผมจะต้องทำทุกวิถีทางที่จะได้ผลลัพธ์นั้น ต้องทำทุกวิถีทางที่ถูกต้องตามหลักวัฒนธรรมองค์กรตามระบบ SLA โอเคไหมครับถ้าเราทำแบบทุกวิถีทางแบบนี้เป็นไงครับเรามีโอกาสพิชิตเป้าหมายได้ไหม
ได
ได้
้
นะครับแล้วก็ นะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับมียกตัวอย่างนะครับ นี่ก็จะเป็นโค้ชสมพลนะครับของพวกเราที่แนะนำผมนะครับแล้วก็มีพี่จารุลมภัยนะพี่จารุลมภัยตอนนี้อายุ62นะครับ อายุ62ตอนนี้รายได้อย่างน้อยเดือนละ 200,000 นะฮะ
โอ้
ถ้าต่อไปพวกเราอายุ62แล้วมีรายได้ประมาณนี้เท่ไหมครับ
เท่
แล้วก็นะครับทีมงานพี่ไผ่ครับน้องภูมิหรือโค้ชภูมิไหนทีมงานของโค้ชภูมิอยู่ตรงไหน โอ้ด้านนี้โอเค
โอ้ ครึ่งห้อง
ผมยกตัวอย่างที่ทำทุกวิธีทางเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ น้องภูมิเนี่ยจากที่เขาเรียกว่าเป็นเด็กล้างจานไม่มีความรู้อะไรเลยเป็นเด็กล้างจานร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาเจอธุรกิจ SCM นะครับ แล้วก็มา เรียนรู้ แล้วก็ทำ คือเขาทำทุกเขาเรียกว่าคือทำทุกที่อ่ะ คือทำทุกที่ จนปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาสามารถสร้างคนจากเขาคนเดียวตอนนี้เป็นหมื่นคน
อืม
รายได้ของเขาอย่างนี้ตอนนี้อย่างน้อยเดือนละ 200,000 แล้วมีโอกาสจะเติบโตเยอะแยะผมกำลังยกตัวอย่างว่าจริงๆถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเนี่ยทุกคนสามารถทำได้แล้วก็ทุกคนที่สำเร็จในห้องนี้เขาก็ทำแบบนี้นะครับ
อืม
ก็สุดท้ายนะครับพอผมเชื่อว่าผมทำได้นะครับกลยุทธ์แล้วก็เอาตามกลยุทธ์ทั้งบริษัทแล้วก็ของทีมนะครับแล้วก็ของตัวเราแล้วการลงมือทำมาดูตรงนี้ครับไฮไลท์ครับการลงมือทำเนี่ยบางครั้งทำครั้งแรก2ครั้งทำปี2ปี มันก็อาจจะไม่สำเร็จถูกต้องไหมครับ
ใช่
แต่เป้าหมายคือเราต้องการความสำเร็จ ถ้าเราทำแล้วไม่สำเร็จเป็นไงครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดามีเรื่องเล่านะครับ มีเศรษฐีอยู่เมืองหนึ่งเขาป่วยแล้วก็แบบป่วยหนักมาก เขาก็เลยให้คนสนิทเนี่ยไปเขาเรียกว่าไปหาหมอมารักษาเขา ในเมืองนั้นก็ตกลงกันว่า ถ้าหมอคนไหนที่รักษาคนไข้ตายให้1คนให้ผูกลูกโป่งที่หน้าบ้านไว้1คน ถ้า10คนก็ผูกไว้10คน คนสนิทก็ไปหาหมอไปดู โอ้บ้านนี้มี10ลูก20ลูกมันโอเค มาเจอขอ1นาทีมาเจอหนึ่งบ้านที่ใช้1ลูก1ลูกเอง เขาก็เชิญหมอคนนี้มารักษา สรุปก็คือเศรษฐีคนนี้ตาย ที่เศรษฐีคนนี้ตายเพราะอะไรครับ เพราะเขาไม่มีประสบการณ์ในการรักษา ถ้าเขาไปเชิญหมอที่ลูกโป่งติดประมาณ30ลูกมาเนี่ย เศรษฐีอาจจะไม่ตายเพราะอะไรครับ เขามีประสบการณ์ในการรักษาคนตายมาเยอะ ในห้องนี้ใครที่ทีมงานเลิกทำใครที่ทีมงานตายมาบ้างครับ ขอมือหน่อยขอมือหน่อยมีไหมมีไหม แสดงว่าเรามีโอกาสใกล้สำเร็จไหม มีโอเคนะครับ ช่วงท้ายนะครับ จงใช้ชีวิตให้ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เอาชนะใครครับ แต่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ทุกคนสวัสดีครับ